แม่นบ่ล่ะ
สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม
เพราะว่าเห็นตรงนั้นมันเป็นคลินิกไง
บรรยากาศธรรมชาติครับ
ใช่เป็นเป็น
เมื่อเมื่อเราไม่มีอะไรเราก็ต้องมาอาศัยบ้านแฟนคลับ
ที่
เอฟ ซี เพื่อการประหยัดในการเดินทาง
ป๋าก็เอาความจริงมาพูด
ไม่เราต้องประหยัดเนี่ยและนี่ก็คือต้องขอบคุณ
เนี่ยค่ะ อะไร save ได้ก็ save
พี่แฟนคลับชื่ออะไร
พี่อันกับพี่บ๊อบบี้
พี่อั๋นกับพี่บ๊อบบี้ แฟนคลับน้องออมแอมนะครับ
บ้านสวนชมตะวันแก่งช้างหมอบ
ส่วนมากเราก็ถ้าไม่มีงบเราก็ถ้าแฟนคลับทักมาเขามีที่พักให้เราก็จะขอบคุณแฟนคลับอย่างยิ่งนะครับผม นี่ดูการนอนนะครับผม นี่ครับ
เหมือน feel เขาแคมป์เลยค่ะ
เราก็นอนเรียงกัน ไปที่ไหนที่จะไปเที่ยวไม่ใช่ไปหรูหรานะครับผมไปเรานอนห้องรวมนะครับผม
ชอบมากครับเตง
นี่ครับ
ชอบมากครับเตงนอนอย่างนี้แหละครับเตงสนุกดีครับเข้าค่ายรถตู้
ครับ อันนี้คือมือกุ๊กครับผม
เปิดเปิดบ้า
กาแฟกินได้แล้วครับผม เอ่อสิบบาทครับผมเสียไปแล้วนะครับ วางนะครับสิบบาทก็ให้กำลังใจน้องเขาหน่อย วันนี้เขาจะโชคดีจะได้มาลัยเป็นหมื่น
คันมือเลยอะ
เป็น
สาธุ
เออ
หมื่น
แม่สาธุ
เป็นหมื่นว่าวันเกิดปามี่อ่าทุกคนก็อวยพร แล้วทุกคนก็อิ่มท้องทุกคน
เออ
กินกันทั้งวงฮะ รวมแดนเซอร์ด้วย
เต็มวง
เป็นงานวันเกิดที่อลังการมาก
อืม
อันนี้ณนนท์มาแล้วครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ครับผมณนนท์มาแล้ว
แฟนตันมาแล้วครับ
เราก็จะนอนรวมกัน
ไปหน่อย
เมื่อกี้เขาก็พูดว่านะครับเราไม่ได้ไปเลยมาอะไรแล้วก็มาใส่
เราก็ต้องมา
มามามา
มาใส่มันกับซีอยู่
เนี่ยมานอนแล้วมันมีมีความสุขนะครับผม
น่ารักมาก
นี่อันนี้ อันนี้นอนง่ายนะครับผมอันน้องขวัญนี่ต้องใช้คำว่า
เดี๋ยวกันรับได้ไหม
นอนง่ายแต่กินยาก
แต่รับ
นอนง่ายกินอะไรเนี่ยยากมาก
นี่เด้อกุญแจรถไฟเสียเอาหยังก็ต้องปลุกนี่อยู่นี่
ไม่เอาโอเคโอเค นี่ครับเขาเขาจะเป็นคนที่พิถีพิถันเรื่องการกิน แต่เรื่องนอนเขาไม่มีปัญหา แต่เรื่องกินนี่
เราไปอาบเลย
ถ้าไม่ถูกปากนี่คือไม่กินเลยครับ
ไปหนีห้องนี้
อันนี้คือเปรียบเสมือนว่า
ห้องนี้
เอ่อเรื่องกินนี่เขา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 วางรากฐานหรือว่าการกินนี่ต้องอนามัยต้องเอ่อ
วางรากฐานเลยเหรอ
น้อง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 ขวัญ
มีห้องน้ำ
ยังไม่เสร็จใช่ไหม
น้องขวัญ
บอ
ฮะ
ยังไม่เสร็จใช่ไหม
น้องขวัญ
ชงให้ลงออเดอร์แล้ว
อันนี้คือ
ลูกค้าลูกค้าเขา
อ๋อลูกค้า
นี่ครับ
มีออเดอร์
เข้าแล้ว
ใช่
เจ้านายผมครับผม
ป้าจะร้านกับโดน
ดีครับ
นี่ครับ อันนี้ก็ นี่ก็สุดยอดครับผม
ไอ้โน่นน่ะลูกค้าเข้าแล้วป้าดเปิดร้านบักโดนมาเลย
เปิดตั้งโดนพึ่งพึ่งมีลูกค้าเขาอีกละ
อย่าว่าเด้อตื่นขึ้นมานี่เห็นนี่คิดว่าหิวเอา
ชอบ ชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเต็งไปห้อง
แอร์เย็นมากครับผม สบายสบายแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ feel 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 บรรยากาศตอนเย็นถ้าถ้าถ้ามีเวลาถ้านอนไม่ตื่นไว้ก็จะถ่ายบรรยากาศฮะเป็นแอ่งแอ่งสวยมากครับ นี่ครับเดี๋ยวเดินไปถ่ายให้ดูหน่อยบรรยากาศนี่ครับนี่บ้านพักแอมกับ เอฟ ซี ที่ไหนที่พักฟรีเราก็ได้ประหยัดนะฮะ โน่นครับเป็นแอ่งน้ำนู่นเกาะกลางครับผม โน่นเป็นแอ่งน้ำอ่ะ ถ้าเย็นมีเวลาผมจะเข้าไปถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะ เนี่ย บรรยากาศเนี่ยเราก็จะนอนเนี่ย รถตู้จอดเรามาด้วยกันแล้วก็เราก็จะนอน นอนแบบธรรมชาติ สบายสบาย นี่ครับอันนี้คือ สุดยอดครับอันนี้น้ำร้อนร้อนยังใส่ไปเลยใส่ไปใส่ไปค่อนแก้ว
ร้อนแล้วเออ ใช่ค่ะ
อันนี้สองแก้ว
เนี่ยถูกด้วยไง
แก้ว ก็ก็ก็สองแก้วสิบบาทแก้วละห้าบาท
แก้วห้าบาท
น้องปามีก็น่ารักมากโอเคโอเคพออีกหน่อย
เอาอีกไหม
พอพอละโอเค
อ่า
มันได้นอนสบายน้ำขิง
แล้วเรา คุณ
โอเคเดี๋ยวคนเอง ครับบรรยากาศแล้วน้ำขิงอ่ะ
ใช่
ให้กินก่อนนอน แต่ผมไม่ค่อยได้นอนหรอก มีห้องน้ำเนี่ยเปิดประตูล็อกนี้ไปเดินขวาแล้วเข้าห้องน้ำได้ อาบน้ำได้ นี่ดูปามี่เขาซื้อมาเลย มันเกินวันเกิด ซื้อมาจนเหลือ กินเพียบเนี่ยดูของปามี่ทั้งนั้นเลยนะ จัดเป็นระเบียบ
แก้วเท่าไหร่คะ
แก้วละสามบาทครับ
อ้าวทำไมขายทำไมขาย
อุ้ยทำไมขาย
ลองลอง
มันจะ
ยี่สิบถูกกว่า
ชิมดู
มันจะได้ทุนไหม
ปั๊มมด
อ่ะไม่ไม่ผมสองแก้วแก้วละห้าบาท
เนี่ย
แก้วละห้าบาท
สองแก้วนั้นเนี่ยอนนท์เอาไหมนนท์น้ำขิง
เงินบอกไม่เอา
เขาบอกว่ากินน้ำขิงก่อนนอนนี่นอนหลับสบายมากเลยนะ
เอาเอาเอานนท์เอาไปเอาแก้วมา
นะ
เอาเอาเอานนท์แก้ว
ผู้ใดท้องบ่ค่อยดีนอนตดเบิดขึ้นนี่
แก้วแก้วไม่แก้วให้นนท์อร่อยนนท์ใช้ได้
อืมมากินแล้ว ตดเอง
กินแล้วนอนสบายนะนนท์ มาเลย
ซึ่งเอาแบบหวานเนาะ
อ่าทำไมลูกค้ามีแค่นี้แหละ
ไม่ใช่แค่นี้แหละ
ทำไมลูกค้ามีแต่ตัวเองอ่ะ
อืม
อืมบรรยากาศ
แก้วทองร้านทองเลยนะเนี่ย
ยอด
เปลี่ยนกางเกง
อันนี้เขาต้องเปลี่ยนเกงเขาต้องอันนี้ก็พลานามัยอีกคนเลย
อะไร
อนามัยน่าดูเลย
อืม
แน่นอน ขวัญก็ อนามัย บามี่ก็อนามัยอ้อมแอมสาย
อืม
สายใหญ่ก็อนามัยผมธรรมชาติฮะเป็น ชาวนาเก่าลูกทุ่งเก่า เดินตีนเปล่าได้อันนี้บอกความจริงกับแฟนคลับ
บ่เสียดอก
เอฟ ซี เลย
มือเจียเหรอ
ย่างถนนเบิ่งแหน่
อะไร
ฮ้อนๆย่างถนนฮ้อนนั่น
อะไร
ถนนลวกๆตีนสิย่างได้บ่
ก็เดินได้ตลอดอ่ะใครจะเดินบ้าขนาดนั้น
อืม
เอ๊ะ
อืม
เอ๊ะมาหาเรื่องจริงเนี่ย
อืม
ฮะเอ๊ะฮะขวัญ อ่านางเอกออมแอมมาแล้วครับผมนะครับ
พี่นนท์สั่งออเดอร์แล้ว
ก็ขอบคุณออเดอร์แล้ว
ออเดอร์อะไร
น้ำขิงก่อนนอน
ต้องขิงก่อนนอน
อย่าตดให้กันอันนี้นะ
ออมแอมนอนหรือเปล่าถ้าถ้าใครนอนโกนนอนอะไรก็ ก็ไม่เป็นไรนะธรรมชาติ
ไม่แน่เลย
ผมไม่นอนโกนอยู่แล้ว
เสิร์ฟพอดีนอนง่าย
ที่เสิร์ฟ
นี่ครับบรรยากาศ
พอดีชาเขียวมากหลับ
เราสบายๆถ่าย
ชาเย็นไม่ใช่หรอ
ไปชาเย็นมาหลับ
เรากินชาเย็นนะ
อันนี้สภาพของเอ่อรถตู้เต็มวงนะฮะเพราะว่าเราก็ไปทุกที่ไปด้วยกันด้วย ความรักและความห่วงใยกันนะครับผม บางครั้งก็มีบ้าง นิดๆหน่อยๆที่ว่าเราบางทีนะเราก็ต้องมีพูดกันบ้างที่บางคนทำผิดพลาด
อ๋อนิดๆหน่อยๆที่เราโอ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เคนอกนั้นเราไม่โอเค
เออใช่ <laughs> แต่ป๋ามดก็คงจะแบบว่าเออไม่ค่อยทันเขาเท่าไหร่ ความคิดจะช้ากว่าเขาหน่อยพอพูดอะไรกันไปผมจะไม่ค่อยทันเท่าไหร่
อืม
ถามย้ำก็เจ้านายผมก็ว่าตลอดเลยไม่รู้เป็นไร เพราะบางครั้งฟังภาษาไม่ค่อยออก
ถ้าปิดไปก็สิพอดีล่ะเนาะ
แม่น
เฮ้ยเดี๋ยวนอนได้สบายเลยโอ้ยเนี่ยเรานอนด้วยกันเนี่ยมีความสุขมากเลยนะ
มันไม่ได้มืดมากขนาด
จริงป่ะ
เพิ่งรู้เหรอ
อืม โอเคนะครับคลิปนี้ก็
เอาน้ำขิงมาหน่อยก็ได้
กราบขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาดู
เออพี่กินกับน้องนนท์ก็ได้
รถตู้หรรษาของเรานะฮะ
พี่กินกับน้องนนท์ก็ได้
อืม
ให้เลือดลมไหลเวียนอวัยวะแรง
โอเคนะครับ ขอบคุณอ่าน้อง อ่าน้องขวัญน้องปามี่อ่านางเอกอ๋อมแอมนางเอกสุขสายใยแล้วก็ณนนท์นะครับผมคลิปนี้ก็บรรยากาศในห้อง อ่าห้องโถงแอร์เย็นเจี๊ยบขอบคุณเจ้าของสถานที่ชื่ออะไรนะอีกที
พี่อั๋นกับพี่บ๊อบบี้
อ่าพี่อั๋นกับพี่ป๊อปปี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมให้มีความสุขตลอดไปอ่ามาแล้วครับผมณนนท์ครับผมโอเคณนนท์สวัสดีคร
บ๊ายับาย
บ
ทำไมเราไม่
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ใส่เสื้อกล้ามอ่ะ ใส่เสื้อกล้าม
ครับ
ครับ
ให้ป๋ามดดูหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ